สำหรับแฟนคลับหนังหรือว่าคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้คลิปแรกก็อย่าลืมกด pause แล้วอ่านคำเตือนด้วยนะครับ คุณเคยไหมครับที่ไปดูตัวอย่างหนังเรื่องหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจว่ะดูมีอะไรมากกว่าที่หนังก่อนหน้านี้มีเช่นมีความแอคชั่นแฟนตาซีเสริมเข้ามาแต่พอไปดูแล้วอ้าวมันก็คล้ายๆเดิมเลยมีอะไรมากกว่าเดิมนิดนึงซึ่งนั่นแหละครับที่ผมรู้สึกกับหนังเรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกหนังไทยเรื่องที่35ของผมที่ผมดูในโรงภาพยนตร์ซึ่งมุกตลกก็ยังคงแนวทางเดิมผมก็เลยไม่ตลกแม้แต่มุกเดียวส่วนที่เพิ่มขึ้นมาอย่างความแอคชั่นแฟนตาซีก็ทำให้ผมรู้สึกสนุกขึ้นมานิดนึงแต่ผมก็ไม่ได้สนุกทั้งเรื่องโดยภาพรวมผมรู้สึกค่อนข้างเบื่อเลยมันมี sequence หนึ่งที่ผมรู้สึกสนุกขึ้นมาอื่นๆผมไม่ได้สนุกเลยครับส่วนคนที่ฟังผมเมื่อกี้แล้วรู้สึกหงุดหงิดแล้วอยากจะพิมพ์บอกว่ามึงไม่สนุกแต่คนอื่นสนุกหรือเปล่าวะหรือว่ามึงไม่รู้หรอวะหนังมันต้องถอดสมองดูมึงพกสมองมาทำไมมึงบ้าเปล่าไอ้ชายงั้นผมขึ้นคำเตือนให้อีกรอบแล้วกันครับถ้าหลังจากนี้รู้สึกหงุดหงิดไม่ใช่ความผิดผมแล้วนะครับเพราะว่าผมเตือนคุณแล้วครับคือผมก็แอบไปดูช่องอื่นๆมาเขาก็ชอบกันหมดเลยคะแนนต่ำสุดที่ผมเห็นคือ 6.5 ดังนั้นเป็นอีกครั้งที่ผมก็ต้องพูดบอกว่าผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ดูหนังแล้วรู้สึกไม่สนุกและไม่ตลก แต่ก่อนอื่นก็ขอพูดจุดดีของหนังก่อนนะครับเดี๋ยวจะหาว่าอคติหนังยังคงมีงาน production ที่ยอดเยี่ยม location ที่ craft ขึ้นมามันดูหลอนมันดูเป็นหมู่บ้านร้างจริงๆงาน art อย่างการแต่งหน้าทำได้ดีเลยหน้าผีดูสยองจริงๆมี prop พวกไส้เครื่องในเส้งจีดูเละเทะดีงานภาพงานย้อมสีการวางเฟรมวาง blocking ถ้าถามถึงมาตรฐานงานภาพของหนังไทยที่ผมต้องการนี่คือมาตรฐานงานภาพที่ดีเลยถ้าถ่ายแล้วย้อมได้แบบนี้ไม่มีคำว่างานภาพดูเหมือนละครช่อง7แน่นอนงานภาพการ grading สีของหนังกับละครนะมันไม่เหมือนกันนะครับสำหรับผมนะและจุดดีอีกจุดหนึ่งคือมันจะมี sequence อยู่ sequence หนึ่งซึ่งเป็นช่วงที่เกตกับยันตื่นขึ้นมาบนกองอสุภะแล้วทั้งคู่ก็ไปพังห้องเพื่อไปสู้กับหมอผีแล้วทั้งคู่ก็ได้บ้องตะกั่วมา2กระบอกแล้วทั้งคู่ก็เอา2บ้องนี้ไปปุ้ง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 ใส่ผีซึ่งเป็น sequence เดียวที่ผมสนุกคือ sequence นี้แหละครับส่วนปัญหาของหนังก็มีเยอะเลยครับเริ่มจากมุกตลกผมก็ยังไม่ตลกเหมือนเดิมครับมุกตลกก็จะมีแบบมุกตลก Dirty Joke ซึ่งเป็นมุก Sexual Harajuku มุก 18 บวกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็มุก slapstick เหมือนเดิมเลยแต่ดีหน่อยที่มุกเหยียดไม่ค่อยมีแล้วมุกเอาความพิการมาเป็นความตลกก็ไม่มีแล้วมุกในหนังเรื่องนี้ก็จะมีแบบ ปีนต้นไม้อยู่มีผู้หญิงอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีผู้ชายอยู่ข้างหลังอยู่ 3 คน พอผู้หญิงไหลลงมาจากต้นไม้ ตูดก็มาชนกับหน้า และไอ้ผู้ชายก็แม่งก็ดมตูด ดมตูด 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 แล้วคนเดียวไม่พอครับ ผู้ชายคนแรกหลบไป ผู้ชายคนที่สองก็มาดมตูด ดมตูด ดมตูด ตูด ตูด ดมตูด ดมตูด คนสองคนไม่พอครับ แม่งมีคนที่สามด้วยครับ แล้วคนที่สามคนที่สองออกไป คนที่สามก็ออกมาก็ดมตูด แม่งดมตูดกันอยู่ 5 นาทีอะครับ ในสมองผมคือบอก นี่มันบ้าอะไรกันวะเนี่ย ตอนพูดมันอาจจะฟังดูตลกนะครับ แต่ตอนผมดูผมไม่ตลก แถมผมขมคอด้วยครับ ไม่รู้มีสะเก็ดสีเหลืองติดจมูกพี่แจ๊สมาบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แล้วมีมุกแบบเอาแขนชนหนมนม ผมก็ไม่ตลก มุกบอกผู้หญิงว่าโอ้โหตูดขาวผิวสวย ผมก็ไม่ตลก มุก 5 บาท 10 บาทแบบ พี่โรงเรียนผมมีเปรตเต็มเลย อ้าวทำไมน้องทำไมมีเปรตล่ะ ก็เพราะว่าเพื่อนผมมาเป็นเด็กไม่ดี ครูเลยเรียกพวกนี้ว่าไอเด็กเปรต โรงผมนี่เงียบกริบเลยครับ แล้วก็จะมีแบบมุกแบบ slapstick แบบตบหัว ตบหัว ตบหัว ผมก็ไม่ตลกครับ ซึ่งเอาจริงๆในโรงผมอ่ะมีขำบ้างประปราย แต่จะขำเยอะหน่อยคือช่วงท้ายครับ ส่วนตัวผมหลายๆ มุกผมไม่คิดว่ายังจะมีในปี 2025 อยู่ คือผมไม่ได้พูดว่ามุก Dirty Joke หรือว่ามุก slapstick มันเล่นไม่ได้นะ รวมไปถึงมุกเหยียดด้วย มุกเอาความพิการมาเป็นความตลก ผมก็เคยพูดแล้วว่า เอาผู้พิการมาเล่นในหนังตลกมันยังไงมันถึง work ซึ่งผมสรุปให้สั้นๆเลยคือใส่ความครีเอทีฟลงไปครับ ถ้ามุกที่ว่ามามันมีความครีเอทีฟมันมีชั้นเชิง มีความเป็นศิลปะภาพยนตร์ ผมจะตลกครับ เช่นในหนังเรื่อง No Other Choice ครับ มันจะมีsequence หนึ่งคือพระเอกกำลังจะไปกดปุ่ม shutdown ตาแก่คนหนึ่งและไอ้ตาแก่คนนี้ก็เข้าใจว่าพระเอกเป็นชู้กับเมียมัน ซึ่งจริง ๆ แล้วไม่ใช่ แล้วพอหลังจากนั้นมันก็ทะเลาะกันพร้อมกับเปิดเพลงดังฟังแทบจะไม่เข้าใจ ซึ่งมันก็ทะเลาะกันอย่างฮาดี แล้วก็หลังจากนั้นเมียตาแก่มันก็เดินเข้ามา ซึ่งเมียตาแก่มันก็อยากจะจัดการตาแก่เหมือนกัน แต่ไปมามันก็จะมีmoment แบบเกิดการชุลมุนอะไรต่างๆ โอ้โห แม่งเป็น sequence ที่ผมโคตรฮาเลย ทั้งๆที่ตัวละครทั้ง 3 ตัวแม่งเครียด และเป็นสถานการณ์ที่โคตรจะเครียด มีคนจะจัดการอีกคนนึงเอาบ้องตะกั่วมาชี้หน้าแล้วครับ แต่คนดูอย่างผมโคตรจะฮานี่แหละครับ มุกประมาณนี้คือมุกที่เขา craft ฉากขึ้นมา แล้วใส่ความครีเอทีฟลงไป มันเลยทำให้มุกมันดูมีชั้นเชิง ดูมีความเป็นศิลปะภาพยนตร์ครับ หรือเอามุกเหยียดมาให้เห็นกันชัดๆ เลยอย่างเช่นในซีรีส์ Peacemaker ซีซั่น1ซีซั่น2ครับ โอ้โห แม่งเหยียดกันทั้งเรื่องเลยครับ แต่มันใช้มุกการเหยียดเนี่ยเพื่อเป็นสัญญาเพื่อเสียดสีเรื่องการเมือง เช่น เสียดสีความเป็นนีโอนาซีครับ มันก็เลยทำให้มุกพวกนี้มันตลกอย่างมีชั้นเชิงและมีศิลปะครับ ซึ่งพอผมเคยผ่านมุกอะไรพวกนี้มาแล้ว มุกเก่าๆ มุกที่ซ้ำไปซ้ำมาที่เล่นกันซ้ำๆ พอมาอยู่ในปี 25 ที่ยังเล่นมุกเดิมอยู่ผมก็เลยไม่ตลกครับเหมือนคุณได้ยินมุกแบบ ไวยพจน์ปัตตพุทธเฮ้ยไวยพจน์ปัตตพัฒน์เฮ้ยไวยพจน์ปัจจุบันเฮ้ยไวยพจน์เพชรสุพรรณเฮ้ยถูกแล้ว คุณรู้สึกยังไงกับมุกนี้ครับนั่นแหละครับที่ผมรู้สึกกับมุกของหนังเรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกครับซึ่งมันก็จะมีคนคิดว่ามึงเก่งเหลือเกินไปสอนคนอื่นเก่งนักทำไมมึงไม่ไปทำหนังเองวะไหนไหนไหนหนังของมึงอ่ะ คุณฟังดีๆนะครับผมแค่ออกความคิดเห็นโดยหวังว่าอาจจะมีเด็กฟิล์มหรือว่าคนทำหนังผ่านมาได้ยินหากเขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เขาอาจจะเอาความคิดเห็นของผมไปประยุกต์ใช้กับของตัวเองครับเมื่อกี้ได้ยินคำว่าหากเขาเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับคำว่าประยุกต์ใช้ใช่ไหมครับนั่นแหละครับ ผมไม่ได้มาสอนผมมาออกความคิดเห็นครับจะได้เข้าใจว่าทำไมไม่ชมอย่างเดียวทำไมต้องพูดข้อเสียด้วยนั่นแหละครับส่วนการตัดต่อหนังมีการตัด flashback อยู่เยอะอยู่พอสมควรครับมีทั้ง flashback ที่ดีแล้วก็ flashback ที่จู่ๆก็ flashback มาส่วนของ flashback ที่ดีคือ flashback ที่ตัวพี่ยันน่ะหลุดเข้าไปในมิติต้นไม้แล้วหลุดเข้าไปบ้านบ้านหนึ่งอันนี้ flashback ที่มีชั้นเชิงแต่ส่วนใหญ่ของหนังน่ะจะเป็น flashback เพื่อเล่าเรื่องที่ยังไม่ได้เล่าเช่นเหมือนซีนซีนหนึ่งมันมีขึ้นมาปุ๊บแต่มันทำความเข้าใจในซีนซีนนั้นไม่ได้มันจะต้องมี subplot เขาก็จะ flashback ไปเล่า subplot ซึ่งการตัดไปตัดมาบางทีผมก็แอบมีงงๆเล็กน้อยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเสีย pacing ไปบางฉากและหนังก็จะมีการตัดต่อแบบ YouTube แบบ TikTok อันนี้ผมไม่ชอบเลยแบบเช่นการตบหัวแบบตบหัวตบหัวตบหัวแล้วตัดมาซ้ำๆครับ ซึ่งสิ่งนี้คุณก็มักจะได้เห็นใน YouTube กับ TikTok ใช่ไหมล่ะครับและภาพรวมการเล่าเรื่องคือเรื่องนี้ดูรู้เรื่องกว่าเรื่องก่อนๆอยู่นิดหน่อยแต่ผมก็แบบไม่ได้รู้เรื่องเต็มๆ 100% นะเพราะว่ามันจะมีการเล่ากระโดดไปกระโดดมาบางซีนก็ดูไม่เชื่อมกันบางซีนก็เหมือนถ่ายซีนก่อนหน้ามาก่อนแล้วพอมาถ่ายอีกซีนหนึ่งแล้วมันก็พอมันตัดเชื่อมกันแล้วมันดูไม่เชื่อมกันมันดูขัดใจอย่างเช่นแบบซีนพี่ยันกับน้องเกตไปแอบดูหมอผีแล้วเจอหมอผีปุ๊บแล้วเอาไฟฉายส่องใส่หน้าหมอผีแต่พอหนังตัดไปซีนหมอผีมันไม่มีแสงส่องเข้ามาแล้วก็หมอผีก็ไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้พอตัดมาเชื่อมกันแล้วมันจะมีความเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะคือผมรู้สึกว่างานมันไม่ได้ถูกเอาใจใส่มากพอผมไม่ได้สนใจเรื่องแบบมันไม่สมจริงไม่ make sense ไม่สมเหตุสมผลสำหรับผมมันเกี่ยวกับการเอาใจใส่ครับถ้าเกิดเขาเอาใจใส่มากพอซีนนั้นมันจะเปิดมาด้วยการปิดไฟฉายก่อนครับเพราะว่า2ตัวนี้มันซุ่มดูอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ใช่ไหมล่ะครับไม่อยากให้อีกกลุ่มหนึ่งรู้ตัวส่วน CG บางซีนก็เนียนครับบางซีนก็ไม่เนียนแต่ภาพรวมก็ไม่ได้แย่อะไรออกมาโอเคอยู่ครับแต่ sound โอ้โห แม่งบิ้วใหญ่มากผีมาทีหูแทบแตกครับผีมาบูมผีมาวามตูมโอ้โหแม่งดังสกอร์แบบโอ้โหเอฟเฟกต์แต่ละอันหูผมจะแตกอะครับและส่วนที่ผมคาดหวังไว้อย่างแอคชั่นแฟนตาซีที่เสริมเข้ามาถ้าไม่นับ sequence บ้องตะกั่วไล่ยิงผีผมก็อันอื่นผมก็รู้สึกเบื่อไปหมดเลยครับคือมันไม่ค่อยมีอะไรเชื่อมกันเท่าไหร่เพราะว่าเขาไม่ได้วางบทมาเพื่อให้ซีนแอคชั่นมันเล่าเรื่องมันเลยทำให้ซีนแอคชั่นมันดูไม่สนุกมากเท่าไหร่และเพิ่มยังไงผมชอบเหมือนในธี่หยด2นะครับซีนแอคชั่นมันเป็นส่วนหนึ่งของการเล่าเรื่องครับแต่โคกะโหลกในหลายๆซีนมันมีฉากแอคชั่นขึ้นมาเฉยๆผมก็เลยรู้สึกเบื่อและผิดหวังในส่วนของแอคชั่นแฟนตาซีซึ่งผมคาดหวังในตัวอย่างเพราะว่าดูแล้วมันน่าดูมากๆน่าสนุกแต่พอมาดูจริงๆผมสนุกแค่ sequence เดียวครับและสิ่งหนึ่งที่ทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานของหนังก่อนหน้านี้คือภาพรวมการแสดงครับเรื่องก่อนหน้านี้ภาพรวมการแสดงคือมันจะดีเสมอดีแทบทุกเรื่องเลยครับเพราะว่านักแสดงใหม่ที่เขาใส่เข้ามามันจะมีบทน้อยมีบทไม่เยอะแต่กับเรื่องนี้นักแสดงที่แสดงหนังมาหลายเรื่องโอเคผ่านเลยไม่มีปัญหาครับแต่นักแสดงที่ใหม่กับงานแสดง ในหนังเรื่องนี้มีบทเยอะเลยแล้วก็หลายคนเลยมันทำให้หลายๆ ครั้งผมหลุดออกจากหนังครับเพราะตัวผมรู้สึกว่านักแสดงยังแสดงไม่ถึง บางซีนก็มีการใช้ศาสตร์ของการแสดงแบบละครมาแสดงซึ่งมันเป็นช่วง flashback ที่พี่ยันเข้าหลุดเข้าไปในบ้านนั่นแหละครับถึงผมจะบอกเป็น flashback ที่มีชั้นเชิงแต่การแสดงช่วงนั้นจะเป็นเขาใช้ศาสตร์การแสดงแบบละครเป็นหลักครับซึ่งสิ่งนี้มันแทบจะไม่เกิดขึ้นในหนังยุคหลังๆเลยครับอันนี้ผมก็เลยแปลกใจนิดนึงแต่ก็เข้าใจว่าซีนนั้นมันต้องการความเป็นละครน้ำเน่าเขาเลยใช้ศาสตร์การแสดงแบบละครมาแสดงครับคือผมขอเปิดเผยเลยนะครับผมดูหนังก่อนหน้านี้มาเช่นแบบ หอแต๋วแตกแหกโควิดบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงเสือเผ่นหนึ่งหอแต๋วแตกแหกสับประโยชน์ไหวเป้งสองหลวงพี่แจ๊สโคตรซิ่งและก็หมู่บ้านโคกะโหลกทั้งหมดเนี่ยผมดูในโรงหมดเลยนะครับหรือจริงๆผมอาจจะเป็นแฟนคลับของซีรีส์นี้ก็ได้ครับผมเลยแยกออกไงครับว่า หมู่บ้านโคกะโหลกมันมีอะไรเพิ่มเติมมาจากหนังเรื่องก่อนแล้วก็มาตรฐานของอะไรมัน drop ลงไปครับ สรุปถ้าเกิดคุณเป็นแฟนหนังหรือสามารถถอดสมองดูได้คุณก็จะสนุกและตลกกับหนังเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดคุณผ่านหนังตลกไทยมาพอสมควรคุณอาจจะเบื่อและก็รู้สึกไม่ตลกเหมือนกับผมก็ได้แต่จะไม่ตลกจริงหรือเปล่าคุณก็ต้องไปดูเองครับส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับหมู่บ้านโคกะโหลกผมขอให้คะแนนไว้ที่ 3.5 คะแนนครับเล่าเรื่องรู้เรื่องขึ้นมีงาน production ที่ดีถ่ายดีมี flashback ที่มีชั้นเชิงอยู่จุดหนึ่งมี sequence ที่สนุกอยู่ sequence หนึ่งแต่ภาพรวมหนังผมไม่สนุกและไม่ตลกผมเลยให้ไว้ที่ 3.5 คะแนนครับ ก่อนจะจากกันหนังแต่ละเรื่องก็เหมือนกับอาหารครับลิ้นรับรสของคนเราไม่เหมือนกันฉันใดรสนิยมของการดูหนังของคนเราก็ไม่เหมือนกันฉันนั้นครับคุณไปดูหนังเรื่องหมู่บ้านโคกะโหลกมาหรือยังครับคุณดูมาแล้วคุณรู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับชอบก็บอกได้นะครับให้10เต็ม10ก็ได้ไม่มีปัญหานะครับส่วนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ Subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับ โลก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 ผมไม่ตลกผมไม่สนุกโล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 กผมไม่ตลกผมไม่สนุก